สองนายอนุทินชาญวีรกูลมีโฉนดอยู่ในที่ดินเขากระโดงซึ่งเป็นที่ของพระเจ้าแผ่นดินน่ะที่มอบไปการรถไฟน่ะผมถามพรรคการเมืองต่างๆเหล่านี้คุณรับได้เหรอ คุณรับได้ใช่ไหม ผมถามคนสุพรรณคุณรับได้ใช่ไหม วันนี้นักการเมืองเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนไม่สนใจประชาชนครับกูนึกจะย้ายไปอยู่กับใครกูไม่สนใจว่าไอ้พรรคนั้นเนี่ย มันมีอะไรอยู่เบื้องหลัง พรรคบางพรรคก็เป็นมาเฟีย ไอ้คนที่ย้ายไปอยู่พรรคเหล่านี้ ถ้าพวกคุณรับเรื่องอย่างนี้ได้เนี่ยแล้วคุณจะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติได้อย่างไร ถ้าคุณรับได้กับการที่คุณย้ายพรรคไปอยู่กับคนแบบนี้ ผมถามว่าแล้วคุณจะทำเพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนได้จริงเหรอ ผมตั้งคำถามแค่นี้ เพราะคุณไม่กลั่นกรองนี่ คุณควรอยู่กับพรรคที่เขา คุณควรอยู่กับพรรคที่เขาไม่ซื้อเสียง คุณควรอยู่กับพรรคที่เขาพยายามตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหม คุณควรอยู่กับพรรคที่เขาพยายามปลดล็อกกฎหมายต่างๆที่มันล้าหลังไหม แทนที่คุณจะไปเป็นกำลังหนุนเพื่อทำให้ประเทศชาติเจริญ แต่คุณกลับ ไปอยู่กับพรรคที่วันนี้มีแต่ปัญหา คุณกลับไปอยู่กับพรรคที่เคยมีโอกาสเป็นรัฐบาลแล้วแต่ก็ล้มเหลว และก็มีแต่หน้าเก่าๆหน้าเดิมๆที่ผมรณรงค์เรียกร้องว่าอย่าไปเลือกไอ้พรรคเก่าๆหน้าเดิมๆที่มันส่งมอบกันรุ่นต่อรุ่นตั้งแต่ปู่ย่าตายายรุ่นพ่อมารุ่นลูกมันรุ่นหลานมันและประเทศชาติก็ไม่เคยเจริญเนี่ย คุณยังจะเลือกไอ้นักการเมืองพันอย่างนี้อีกหรือ ผมตั้งคำถามแบบนี้แหละ พวกคุณอายุไม่ต่างจากผมครับบางคน60บางคน70ครับประเทศชาติเจริญไหมไอ้นักการเมืองหน้าเก่าๆหน้าเดิมๆปู่มันเป็นนักการเมืองพ่อมันเป็นนักการเมืองจนวันนี้มันก็มาเป็นนักการเมืองแล้วมันบอกว่ามันจะพัฒนาชาติเนี่ยถามกลับไป คุณเลือกมาตั้งแต่คุณมีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกจนตอนนี้คุณใกล้จะเข้าโรงแล้วเนี่ยมันเจริญไหมจากไอ้นักการเมืองเก่าๆแบบนี้ที่ส่งต่อทายาททางการเมืองมาตลอดเวลาแบบนี้ ผมตั้งคำถามแบบนี้ตอบผมให้ได้